หมูขี้มาย่อยลง
อย่าว่าแต่น้ำเพิ่นจกเถอะไปหาอัน
หาหน่อไม้น้ำหัวกินเลย
หาหน่อไม้ห้วยยังกิน
น้าหวยกินเลย
ลงไปต้องใส่ย่างไปก่อนทีหลังนี่อยากหิวน้ำ <laughs> ตั้งน้ำกินแหละพวกไหน
แม่นบ่
แม่นต้องใจว่าถามว่าเฮ็ดหยังน่ะกินน้ำ
บ่คือว่าหายไปหายไปแต่เฮือนอยู่แล้วเลย
บางเทื่อเฮาผ่าเขาก็ลืม
มันจะแบบ
ข้าวเลยลืม
ไปพาว
มันเป็นดินดานเปื่อยอยู่หั่นเด้
ถ้าทุบทุบ
กอง
เออ
กะ
ไว้เป็นบอน
เฮาทุ อืม
เวลาเราอยากได้ใส่เป็นโหลดเราก็ขุดเอา
เฮา เฮาทุบแล้วมันก็แตกอยู่หั่น
อืม
เออนี่บ่สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนสุหม่องสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันกับซ่องแม่บุญอีกแล้วพ้อกันวันนี้ก็ย่างมาพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นอ่าพี่โอ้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 พี่น้องเอ้ยมาจังไดกาเพิ่นแล้วแล้วบ่ยังเนาะโอ้พี่เด้ฮะอัปเดตมันก่อนอืมโอ้ไปเฮ็ดทางพุ่นมานี่ทางพี่เพิ่นขาดอีหยังเด้เอ้าไปทางใดเมื่อแล
มาหาแก่ข้าวก่อน
เอา <laughs> โดยสบายดีเอาเมื่อแก้ข้าว
แม่นแม่น
โอ้ยันฝนตกว่ะข่อยก็จักหน่อยก็ออกไปแล้วข่อยก็ได้
ยันฝนตกนี่
อืมมันหยาดอยู่ได้เศร้านี่
แม่นยัน
โดยโดยโดย
แล้ว
โดย
พอแล้วจังหวะกันไหม
โดยโดยเดินทางปลอดภัยเด้อโดยอยู่ทางน้องแต๋วมันยังก็โปดหน้าโปดหลัง <laughs> เออสบายดี
มัดเอาเลยสบายดี
เด้อยังเห็ดยังนะคือว่าถือยังกินนี่
ปกมะพริก
โอ้หมกพริกมาแต่ไส
ขออันน้ำเด็กหน่อย
จะไปปลูกทางไหน
ต้นไหนเนี่ย
อืมจะไปใช้บัดนี้
ว่าสีแปลงให้แล้ว
โอ้สิอันนี้มันแดดฮ้อนยังแป้งกันนะบ่เมื่อยบ่โอ
อืม้
เอามาเติมใส่ให้เพิ่น
อืม
อืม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 พี่ทางพี่ก็เพิ่นเพิ่นเพิ่นพักเพิ่นรอยังบัดนี้
สิเท
อืม
เททางนั้นแล้วก็มาเท
อืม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 อ่าเถอะบาดนี่แน่นแอดแอดคักปานบีชังมีแต่รอเพิ่นเทนี่ก็ปิดจ็อบแล้วทางเฮาก็รอทางเอ้ยก็รอจ่ายเงินเพิ่น
อืม
เออ มื้อนี้คือเงียบแท้มื้อนี้คือบ่มีผู้ใดมาบ่มื้อนี้
<laughs> น้อยคน
อืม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 เพิ่นก็มีเวียกมีงานมีทางไปหลายทางเนาะทันถึงเวลาเพิ่นมาว่าซั่นซะ อืม
ตอนแรง
แม่นแม่นตอนแลงอืม เออ ล้อไผซะอันนี้
โลสร้าง
อืมล้อก็สร้างอืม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  อืม โอ้ลมอีหลีมื้อนี้ ว้าว โอ้ โอ้ท้องใสแบกระวังเด้อ โอ้ โอ้เตอ โอ้ลักหัวหนึงพุ่นน่ะ ป้าเตอยุกๆไปเลยพู โอ้โธ่ท้องใสเฮ็ดแล้วบาดนี้น้องเอ้ย แบกเสาย่างคึกๆไว้เฮ็ดหัว เฮ็ดคือเบาแท้นี่ ทำแล้ว อืมโอ้นี่ดิทางสร้างเพิ่นก็ได้ อ่ะ เทคานลอยแล้วก็เทคานหน้า
แป้งทางนั้นก่อน
โอ้สิไปแปลงทางนั้นโอ้ไปซะ ทางพ่อบัดเอาลาน เลาะอยู่บดมืออันนั้นก็ได้ หมูแม่นครับมันหู้เลยครับเลาะ <laughs> ทางพุ่นก็เฮ็ดทางพี่ก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ยโอ้ แตะก้อนหินไปจังใหญ่ ใหญ่กระดักกระเดาะอันนี้ อืม มีหยังบัดนี้
เล็กลวดมัด
ฮะ
ลวดมัด
โอ้มาส่งเข็มจก
เล็กลวดมัดบริมี
อืม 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 โอ้ ตะแต๋วเอ้ยพลานหินนึงแน่ฝน <laughs>
คนก้อนหินมาไว้กองไว้บนเดียว
อื
ไว้นาน
มอ่าฮะผู้ฝน
เลย
โอ้ โพดเนาะ
ของเพิ่นเรามีมีแต่ขี้ดินของเราเรามีแต่
เออก้อนแบบซี่ก็บ่อยากได้แล้วเว้ยเนาะ
แหนมเบิ่งของเพิ่นเออมีแต่ขี้ดิน
คือว่าแล้วรถเขาจกลงพื้นน่ะมันถือขี้ดินแตกโคกๆอืมมันลงเลิกได้ได้นี่เนาะ
ว่า แถวนี้มีแต่ดินอันนี้ แม่น
ดีแล้วที่มันมาบ่หลายปานใดได้จักรถขี่ขี่ก้อนใหญ่นี่
ลายอยู่
อยู่วันนั้นนั่นน่ะยัง
อืม ใช่คือว่าอัน เห็นบ้าน ขี้ดินงามว่ะ เว้าวานนี่
งามแต่ทางหน้า
อืม <laughs> บนว่าขี้ดินงามนะของเฮาว่าเอาหลังดังกว่าว่าว่าโอ้มันจะก้อนบักใหญ่
ทางหลังนี่มีแต่อันนี้หมด
<laughs> ไวนะแบบนี้เนาะ
เลย
แซวกันอยู่เมื่อวานนี่อืม
นี่เอาขี้หินกองไว้ก่อน
ป๊อเจ้าแต๋วเช็ดได้บ่นี่ สิห้าม
ก็กิปะก่อน ปะให้ทีมงาน
มันบ่ไหวเด้บ่ไหวเจ้าเด้
มันยาได้มันทับตีนเนี่ยเอ้ย
เอาแต่อันนี้ไปกองปะน้ำมู
อืม
กล้องนี่ก็มี
อื้อหือโพดโพดอกเนาะ
เห็นเพิ่นแชร์อยู่ว่าเนี่ยดินงามงาม
งามแต่ทางหน้า
เอองาม
งาม
งามแต่
งามแต่ว่า
ทั้งนอกที่ทั้งในใจมักเดือว่าคือเพิ่นว่า
แม่น
เออ
งามงามแต่ทางละสาม
เออ
ทางละสาม
โอ้ยเนาะ พี่พวกนี้อ้าวจุ๊บ ดุกใจอัน
เป็นดินเป็นเป็นหนามนี่งามขาว
น้ำดินดานติ
ขาวแซ่บ
แล้วแซ่บอีก
แซ่บ
บ่
ออกออกไปขายหน่อใหม่ยาฉันสิกิน
อันบอนเพิ่นจกนี่
แม่น
กินจังไดเพิ่นเฮ็ดน้องชะเอาแม่นบ่
แต่น้องแซ่บ
น้องชะก็สิกินที่น้ำน่ะ
กินกินได้
โอ้ยจักน้ำขี้หมูขี้หมาย่อยลง
อย่าว่าแต่น้ำเพิ่นจกเถอะไปหาอัน
หาหน่อไม้น้ำหัวกินเลย
หาหน่อไม้ห้วยยังกิน
น้ำหวยกินเลย
ลงไปต้องใส่ย่างไปก่อนทีหลังนี่อยากหิวน้ำ <laughs> ตั้งน้ำกินแหละพวกไหน
แม่นบ่
แม่นต้องใจว่าถามว่าเฮ็ดหยังน่ะกินน้ำ
เออ บ่ คือว่าหายไป หายไปแต่เฮือนอยู่แล้วเฮ้ย
บางทีเขาผ่าเขาก็ลืม
บางเทื่อแบบ
ข้าวเลยลืม
ไปพาวแบบไปแต่เช้า
แบบว่าไม่ยังก็ยากคืนลงเลยพ่อบ่นะ
โดย <laughs>
แต่เอ้ยนี่
ไง
ดินอันนี้มันเปื่อยอยู่ไหน
ก็เปื่อยอยู่
ดินตัวนี้นะมันเป็นดินดานเปื่อยมันบ่แม่นดินดานแข็งเนาะ
อืม
ถ้าเราฝนตกใส่หลายๆมันก็สีนั่นอยู่เห็นไหมอ่ะ มันเป็นดินดานเปื่อยอยู่มันเด็
ถ้าทุบทุบก็
เออเฮาทุบอืม
กองไว้เป็นบอน เวลาเราอยากได้ใส่เป็นรถเราก็ขุดเอา
เฮา เฮาทุบแล้วมันก็แตกอยู่มัน
อืม สิกองมาได้
เบิ่งเบิ่งสิลองอยู่เบิ่งนี่
ลองทำบ่
เอาตุเอาจักแล้วจิกองมึงได้ชา
กองวันหมู่มาให้เด้
เอาเอาหลีกทางนี้ อย่ามันความตื้มกันนะ โอ้ยตั้งทางมันนี่ต้องแปลงดีๆเด้อแตวเอ้ย
บ่ลุกคุกคิก
เออ นี่ป่ะ
เดี๋ยวไว้เป็นบอนเราอยากใส่เวียกเราจะขุดเอา
ไปเป็นร้อน บัดแรกก็ว่าฝนตกแต่มันก็เปื่อยแล้วมันก้อนมันเป็นดินดานอันนี้ซื้อ บัดเวลามันถึงหน้ามันก็เปื่อย เอ้าเฮ็ดทางนี้มันแล้วเคลียร์ทางพุ่นเลย ตัวนั้นมันขี้ดินงามเจ้าจะเผาทมไว้เอาชวนบัดมันยบ
แม่น
มันเป็นขี้ดินทราย
มันเป็นดินแม่น
บัดมันยบลงในเฮาไว้ปกเทิง หลานเทวดาแล้วนอน
ลานคอหักเลย
หลานก็ฮักเลยฮะ
<laughs>
กระบะกระบะ
นอนแล้ว
ปูที่นอนให้นอน
เป็นไงปู
บ่ตีนเปื้อน นอนทางนั้นก็ได้
เป็นกว่านอน
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้
เราบ่ยอมนะเราสิปู
ปูปูที่นอนให้นอน
ปูได้บ่ เบิ่งไปสิปูให้ แต่ว่าเราตีนถอดเกิบ เด้อปูให้ก่อน ป้าบางเนี่ยขี้พุ่นน้ำบอนนอนเจ้าน่ะ เอ้า
แม่น
ฮะโอ้ต้นแย่แล้วนี่
ปัดกัน
เออ โอ้
เอาผ้าห่มก็ได้ให้มุนเอาผ้าห่มมุน
มึงแน่สิได้บ่นอนบ้านนอกพี่น้องเอ้ยมันลมแฮง
โดย
เออ
บางทีมันก็เข้านะ
มันเข้ามานี่จะได้กันนอนก็หายใจเข้าดังควันกุ้มกุ้มได้เนาะฝน
โดย
<laughs> อืม อันนี้ก็ไว้ใส่
แค่นี้ก็ได้
ฮ่าจ้ะ
มัน
ต้องใส่เห็ดละคั่วบ่
เลย
อ๋อ
ไปเฮ็ดน้ำเพิ่นเพิ่นว่า ว่าลายไปเขาเช็ดผู้เดียวก่อน
เออไปแล้วเมียติ โอ
ว่าว่าตั้งบ่เที่ยงวันนั้นวันนี้เพิ่นว่าว่าไลฟ์ไปเดี๋ยวเขาสิเฮ็ดเองเหรอวะ
้ อืม อืม บ่ได้เวลาสร้างกินข้าวแล้วบ่ฝน
จักโมง
อืม ฮะ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
เอาบ้าง
อืมอาบังอืมกินอาบัง
ดังบ้าง
มีหยังแน่ทางนี้
มีแต่แป๊ะ
เออเอามักแตงไปฟานกินกับอาบัง
แป๊ะ
<laughs> ได้เวลาช่างกินข้าวแล้วมีมักแตงกับอาบัง เดี๋ยวทางเฮาก็มีอยู่ปิ้งเป็ดตอนหนึ่ง <laughs> อาบังแล้ว พี่น้องเอ้ยเนาะว่าเหยาะว่าใหญ่กันไปนำ ทางน้องๆฝนเมื่อจัดอัน ให้สร้างกินข้าวกัน อุ้ยบ่
อยากข้างยางสีขาลงกัน
อือแม่น เพิ่นสิขุดขุมหม้องใดจ้ะ ขุดขุมห้องน้ำเพิ่นสิขุดบ่อนใด
ว่าข้างทาง
หึ
ว่าข้างทาง
ขุดทั้งผู้
จักขาเบิ่งก่อน
บ่ขุดห้องน้ำมันก็ทั้งพี่แล้ว บ่ย่านอันเหยียบเด็กตะปูบ่
บ่มี
เออว่าบ่ได้เด้ เหยียบหันเสียเจ็บย้อนเด้ อืม คือบ่แม่นก้อนแห่บ่ แม่นบ่ มันเป็นขะเลาะขะแหล่นะ
ยิน
อืม อ่ะซะเดี๋ยวไปเบิ่งทางน้องๆฝนนั่นจัดแนวกินให้สร้างก่อนเด้อแต้วเด้อ
เลย
อ่าตามสบายเด้อ อ่ามาเบิ่งทางพี่ก่อน อืม มักแตงมักแตงอ่า ตำมักแตงบ่ ตำมักแตงน้ำก็ได้ ตำมักแตงน้ำก็ได้ล่ะ ว่าเหยียบอ่อนมุมลงเนี่ย
โอ้เออผู้สะใส่ใส่นี้ตัวมันบ่มีก็ลิบบี้
งาม อืม โอ้ โอ้ มันยังอะนะมากยัง มักแตง <laughs> น้องน้ำฝนเฮ็ดกินให้สร้าง เออ เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปก่อน เฮาก็ไปตามนี้เอาสิ เพิ่นก็ได้ เพิ่นสิกินแล้วบ่มันเที่ยงล่ะ เอาตัวนี้ไปซับ
อยากจะนอนที่นอนที่วันจ้ะ
อืมจะโดยบ่ตอนเที่ยงนี่ จะโลดเอามันสิเที่ยงแล้ว
ถามมัน ถามคนนี้อีก
อืม เพิ่นบ่อยากบ่
คนคนนี้ว่าให้ถามคนนี้
โอ้ยยังถามผู้นี้อีกโอ้ย อ้าว
คนนึงถามคนนึง
โอ้ยบ่ต้องถามฮอดเวลาเลยย่อรอดีล่ะเอ้
อยากจะทำคนแบบเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
บ่บ่ได้ฮอดเวลาเที่ยงเด้อคือกิน ทางทางอืม ชับล้างมือก่อนได้เฮ้ยจังชับ <laughs> อย่ามันนัว <laughs> อืมผู้รักหัวเราเสียหลายเลยพี่พักหญ้าก็ป้าด โอ้ยโอ้ยใกล้สิได้กินแล้วบัดนี้เอ๊ะ อืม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  ใกล้สิได้กินแล้วใกล้สิได้กินแล้ว ใกล้สิได้กินนะ อาบังสั่น อ่ะให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำน้องเอ้ยได้เวลากินข้าวกินน้ำ ทางก่อสร้างเพิ่นก็ กำลังสิ เทคานลอย อ่ะให้เพิ่นแล้วตัวนี้ เรื่องโครงสังคาก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ไม่ต่อก็บ่เด้อสะบุญไปถามเช้านี่พี่น้องเอ้ยสิแม่นว่าเพลงคักเพลงแน่ เพลงอีหลีรอ อืม เพลงไม่เพลง ไม่อัน เจ็ดเมตรนี่สี่แสนไปพี่น้องเอ้ย โพดโพดีรออืม เพลงคักเพลงแน่ นะเดี๋ยวทางสร้างเพิ่นก็สิพักกินข้าวกินน้ำบะนี่ ได้เวลากินข้าวแล้วบัดนี้ อ่ะเด้อล้างมือล้างหยังกินข้าวกินหยังได้บาทนี่ ยังเลย อ่ะเดี๋ยวยังพ่อกันในคลิปหน้าผู้แหละเพิ่นแล้วเพิ่นทั่วเนาะ ยังว่าก็ดีเทื่อนึงนี่ นี่อ่ะจังใดก็นี่ ทางก็นางน้ำฝนก็ได้ ตัวนี้นะก็บะแลงให้น้องเพิ่นเปิดน้ำใส่แต่ละห้องแต่ละห้อง ฮะพี่น้องเอ้ยจังใดก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ อ่าเฮาก็สิขอตัวลาพระจากไปก่อนเดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละ คลิปนี้ขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงบุญค้ำนำสู่ สุขภาพเข้มแข็งหัวลมหัวหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพกัน เบิดสุขุสุคนเนาะตอนนี้ผู้ อ่าเพิ่นกำลังลงมือกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยแต่บุญก็สิขอเบรกก่อนให้ทางสร้างกินข้าวกินน้ำเนาะอ่ะไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำบายดี